พี่น้องแจวเรือพาผมข้ามฝั่งมาถึงฝั่งเรียบร้อยแล้ว ผมต้องเดินทางต่อขึ้นภูเขา พี่น้องจะแบกเรือพาผมขึ้นภูเขาทำไม
3 ล้านฟรัง ที่รัชกาลที่ 3 ท่านพระราชทานไว้ว่าเอาไว้ไถ่บ้านไถ่เมือง ยังไม่พอฮะวันนั้นเนี่ยถ้าดูแล้วเงินถุงแดงเนี่ยได้ประมาณ 2.6 ล้านฟรัง ยังขาดพระราชวงศ์ทั้งหมดก็เทเงินในหีบเนี่ย รวมกันให้ได้3 ล้านฟรังใน 48 ชั่วโมงแล้วก็ขนออกมาจากพระราชวังหลวงเอามาให้ฝรั่งเศสที่ท่าน้ำให้ทัน 48 ชั่วโมงประเทศไทยก็ไม่ควรจะเป็นกองขี้เถ้า จึงยอมเสียแผ่นดินซึ่งท่านคิดว่าไม่ใช่ประเทศไทย เช่นลาวเช่นพระตะบองเสียมราชศรีโสพลเกาะกง ก็เอามาแลกกันนี่ไง ตราดและเกาะกูดนี่ไงถ้าคุณยังละเลยต่อการเสียสละของบรรพชนได้คุณก็เป็นคนซึ่งเป็นลูกหลานจันไรและเสียชาติเกิด
แต่ปรากฏว่าผลงานดีเด่นของรัฐบาลที่ทำอยู่ นะครับ มันมีความชัดเจน มีความโดดเด่น สามารถทำแล้วประสบความสำเร็จ ผมดูแล้วด้วยความเคารพนะครับมีอยู่เรื่องเดียว เรื่องช่วยคนทำผิด แล้วไม่ต้องรับโทษ
คปท.พูดตั้งแต่วันแรกว่านักโทษชายทักษิณชินวัตรไม่ได้มีอาการป่วยแม้แต่เพียงนิดเดียว
ปัจจุบันคนที่วิกฤตคือ วงการแพทย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมอที่โรงพยาบาลตำรวจ คุณตอบคำถามได้ไหม120 วัน180 วัน วันนี้210 วันทักษิณชินวัตรจากป่วยวิกฤตกลายมาเป็นป่วยเฉพาะคอที่วิกฤตเท่านั้น
ไม่เหลือเค้าของอาการเจ็บป่วยรุนแรงวิกฤต ซึ่งแพทย์โรงพยาบาลตำรวจยืนยันมาตลอดว่าวิกฤตเสี่ยงต่อชีวิต ถ้าไม่รับการดูแลอย่างใกล้ชิด อาการพวกนั้นปราศนาการหายไปหมด อาจจะพูดได้ว่าท่านไม่ถูกโฉลกกับ เรือนจำหรือคุกก็เป็นไปได้ ท่านคิดว่าคนไทยกินหญ้า กินแกลบ หรือผมไปกินน้ำค้างหน้าบ้านผมไม่ได้กินข้าวเหมือนพวกท่าน
วันนี้ทักษิณเดินทางไปพรรคเพื่อไทย มันเอาคำว่าโกงไปประทับตาที่พรรคเพื่อไทยพอพรรคเพื่อไทยสสมาต้อนรับกันเยอะนี่ ทุกคนอธิบายเหมือนกันเลย อุ๊งอิ๊งบอกคุณพ่อเป็นคนเก่งภูมิธรรมก็บอกคุณพ่อเป็นคนเก่งทุกคนยกย่องทักษิณว่าทักษิณเก่ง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 ต้องใช้ความเก่งของทักษิณมาบริหารพรรคสมมุติหลับตาข้างหนึ่งยอมรับก็ได้ว่าทักษิณเก่งยอมรับก็ได้ว่าทักษิณเก่งจริงแต่เก่งในบางเรื่องนะแต่ความหมายก็คือว่าประเทศนี้ไม่ต้องการคนเก่งแบบนี้เราไม่ต้องการคนเก่งแต่เราต้องการคนไม่โกง
ในขณะซึ่งทุกวันที่ศาลอาญาศาลฎีกาทุกคนก็มีการพิจารณาคดีทนายทำงานอัยการทำงานไปต่อสู้กันบนศาลบางคนรับโทษบางคนยกฟ้องแต่คนคนนี้มีการพิสูจน์แล้วว่าผิดยอมรับว่าผิดทั้งในที่ลับและที่แจ้งทั้งในเอกสารราชการราชกิจจานุเบกษาต่างๆตลอดเวลาก่อนหน้านั้นถ้าจำได้นะฮะสมัยที่ยังคลับเห่าอยู่เขาก็บอกว่ากลับมาแล้วจะวางมือไม่สนใจการเมืองแล้วจะกลับมาเลี้ยงหลานเองจะกลับมาทำอะไรก็เรื่องของมึง
เมื่อวานรอยเตอร์ก็รายงานข่าวใหญ่โตประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นทำไมปล่อยให้นักโทษคนหนึ่งเดินลอยหน้าลอยตาอ้างว่าเจ็บป่วยแต่ดูแล้วไม่เจ็บป่วยเดินปกติสังคมไทยเกิดอะไรขึ้นกระบวนการยุติธรรมไทยเกิดอะไรขึ้นนี่รอยเตอร์รายงานมาอายไหมสังคมโลกเขาถามว่าประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นในกระบวนการยุติธรรมไทยมันต้องอายแล้วอ่ะเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีนักโทษมีอำนาจเหนือนายกคุณไม่อายผมอายสังคมโลกเขาถามมาเรื่องนี้ครั้งแล้วก็บอกว่ามีความยินดีและมีความเป็นไปได้ที่ต้องเชิญทักษิณชินวัตรลงพื้นที่พร้อมๆกัน